สวัสดีครับวันนี้ก็อากาศดีมากๆนะครับวันนี้เราก็จะให้อาหารทางใบนะครับ สะสมอาหารทางใบเสริมเข้าไปไว้นะครับทางดินให้ไปแล้วนะครับ จัดกันเลยครับวันนี้บรรยากาศดีมากนะครับเดี๋ยวไป ดูการผสมแมกนีเซียมและก็สังกะสีกันเลยนะครับ ส่วนผสม มาดูการผสม แมกนีเซียมแล้วก็ สังกะสีกันเลยนะครับ แมกนีเซียมก็ ใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรผมจะทำหนึ่งร้อยลิตรนะครับวันนี้ นี่นะครับ ผมจะใส่ สิบช้อนนะครับ สิบช้อน ช้อนแกงนะครับ ใส่เต็มๆเลยนะครับ สังกะสีก็เป็น เป็นผงขาวๆนะครับก็จะใส่สิบช้อนเหมือนกันนะครับ โดนน้ำนะครับสติกเกอร์ลอก ผสมในถังนี้ให้เสร็จแล้วก็ไปเทใส่ถังใหญ่นะครับร้อยลิตร หนึ่งนะครับ ใส่เยอะๆหน่อยนูนๆสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สังกะสีสิบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เยอะไป เก้า เป็นผงละเอียดติดเยอะ สิบ โอเคคนให้เข้ากันนะครับ คนให้ละลายแล้วก็ไปเทใส่ถังร้อยลิตรเรา แมกนีเซียมจะละลายยากหน่อยนะครับ น้ำจะสีขาวๆนะครับเหมือนน้ำนมเลย โอเค เก้าเก้า ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพ่นให้เสร็จนะครับ